วันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ ที่บ้านสบฮาว เมืองสบเบา แขวงหัวพัน สิเมือละ <laughs> สิไปต่อ บ่แม่นเมือ <laughs> สิไปสบเบา สิไปบ้านสมบังก่อน สมหวังก่อน เดี๋ยวจะไปด่านสมหวังนะครับ ด่านน้อยของแถวๆ นี้แหละครับ ตรงนี้คือขัวสบฮาวนะครับ พูดผิด ขัวน้ำฮาวนะครับ คือบ้านสบฮาว คือน้ำฮาวมาไหลลงน้ำหมานะครับ น้ำไหลแรงเลยนะ เพราะว่าฝนมันตกเมื่อวานเนี่ยนะครับ น้ำฮาว ฮันดี้ ไปกันเลยเนาะ ไปสวน <laughs> คือไปซ้ายแท้
โอ้ย เมื่อกี้เฮาไปขุดทางแล้ว
อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เออ แม่นแม่น <laughs> ก็ว่าอยู่ <laughs> ในขุดทาง อันนี้เป็นสวนเจ้าของหั่นนะ น้ำฮาวไหลแรงมากเลยนะครับ น้ำฮาวก็ไหลลงมาจากทางโน้นนะครับ ทางเวียงไซนะครับ ตาดน้ำนัวนู่นนะครับ อ้าว สาวน้อยนั่นเล่นแล้วก็ไปแล้ว เล่นน้ำ เด็กๆ มาเล่นน้ำกันนะครับ ตรงโน้นคือน้ำหมานะครับ อันนี้สี่หนุ่ม สี่หนุ่มเล่นน้ำกันอยู่ <laughs> อาบต่อทำไม เด็กๆ กำลังอาบน้ำกันอยู่นะครับ โอ้ แดดร้อนแล้ว ตรงนี้เล่นได้นะครับ ไม่อันตรายนะครับ เขาก็ปล่อยตัวเองไปโน่นนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมา มันไม่ได้ลึกอะไรนะครับ สูงได้ลูกอ่ะ มันสูงไปได้ห่า เออ เอา โอ้โห มันลงได้จริงๆเลยตรงนี้นะฮะ เก่ง เนี่ยนะบรรทุกรถบรรทุกเวียด <laughs> สุดยอดเลยครับเนี่ยรถเวียดนามของแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับ นั่นแหละครับ นั่นคือรถเวียดนามของแท้ครับ
จะเดินทางออกจากบ้านสบหาวไปที่ด่าน สมหวังเนาะ
เออ
ด่านสมหวังเขาก็จะ ขี่รถผ่านทุ่งนานี่นะงามงามเนาะ งามอีหลีเลยทุกคน บรรยากาศเขาก็เขียวงาม
อะไรทางซ้ายเนี่ยไปบ้านนากา ซ้ายมือนี่
ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปบ้านนากาล่ะบ้านนากานี่เขาเจ้าจะยังเสื้อเหือเลย
เออเสือ
เสื้อเหือแบบว่าเพื่อขามน้ำมาเนาะเพื่อขามน้ำมา โอ้ทุ่งนาคันไล่นาคันไล่เลียบติ้นฟู แต่ว่านาเขาเจ้าอยู่เขตนี้เขาเจ้าจะจัดสั้นเป็นทางไปหมดทุกแห่งเลยนะทุกเจ้าเลยว่าซั่นซะเนาะเขาจะเฮ้มีทางรถเลาะไป ทุกบ่อนเลยว่าซั่นซะเพราะว่าจะเพื่อนรถเนี่ยคนเขาหรือว่าไปมาเนี่ยสะดวกเนาะสะดวกสบายเพราะว่าเมื่อเช้านี้เขาเจ้าก็มาแป้งทางเนาะเขาออกแรงงานรวม
สวยมากครับเนี่ย
สวยงามจริงๆ
มันแดดมันร้อนนะครับมันเปิดประตูไม่ได้ น่าจะนาขั้นบันไดที่สวยที่สุดในประเทศลาวอยู่ตรงนี้แหละครับดูแล้ว แถวๆนี้แหละครับ อันนี้นาข้าวไก่น้อยนะครับทางโซนนี้นะฮะ เขียวงามเลย โอ้ยงามไม่ดีเว้ยเสียงเลย
<laughs>
งามแหงเนาะเสียงเนาะโอ้งามคักงามแน่เลยแล้วโอ้แต่
เอาแล้วก็มีเหือนเขาเจ้าในตังเดียบมาเท่านี้เนาะ
อ้าวก็เฮือนก็มีนะมีป่าปลาย ไปฮอดด้านหมดแหละ
มีว่า
นาถ้าแถบนี้เขาทำนาได้สองครั้งเด้อนำนาแซงเฮ็ดนาแซงนำเด้อ เฮ็ดนาแซงได้เด้อท่านนี่นะ น้ำท่าดีเด้อ
ข้าวไก่น้อย
โอ้นาขั้นบันไดตรงจุดนี้งามมากครับแล้วข้างบนก็เป็นไร่บักสาลีนะครับไร่ข้าวโพดโอ้งามครับ งาม สุดๆเลยครับ งามมาก เส้นนี้เป็นนาขั้นบันไดที่สวยที่สุดในสปป.ลาวแล้วนะครับในความคิดของผมนะเท่าที่ผมเห็นมานะครับ เส้นสบฮาวนี่นะครับบ้านสบฮาวนี่นะครับ สวยมากครับ สวยจริงๆครับ สวยมาก ทำนาได้สองครั้งนะครับ ครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้เฮาก็ขี่รถมาตามเส้นทางบ้านสบฮาวเนาะ ออกมาทางบ้านสมหวัง เกือบจะฮอดบ้านสมหวัง
ข้างหน้านี่คือสายน้ำม้านะครับ สายน้ำหมานะฮะ ก็ไปออกทะลุเข้าเขตเวียดนามนะครับ จังหวัดเซินลา แล้วก็ไปลงทะเลที่แทงฮวา ต้นกำเนิดก็อยู่เดียนเบียนนั่นนะครับ แล้วก็มีน้ำเล็กน้ำน้อยไหลลงมาเยอะนะครับ น้ำจาก สปป.ลาว จากเวียดนาม น้ำแอดก็ไหลลงนี้นะครับ น้ำโสย น้ำพูน และอีกหลายๆ น้ำ โอ้ งามอีหลีเสียงนะ นาขั้นไดอะ งามเฮง เส้นนี้งามมากครับ นาขั้นบันไดที่สวยที่สุดใน สปป.ลาวแล้วครับ ในความคิดของผมนะครับ สวยมากๆ ครับ
สวยงาม
มันมีบ้านน้อยอยู่สองบ้านนะครับ โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านนาออน แต่ว่าต้องย่างขึ้นไปได้พุ้นนะ 800 เมตร อยู่บนภูนะ น่าจะเป็นม้งละเท่งๆ นะ ข้าวไก่น้อยดำนะ มันจะหอมกว่าข้าวไก่น้อยเหลืองนะ อันนี้กำลังจะเกี่ยวแล้วครับ อีกสัก 10 วันนี้ก็ได้เกี่ยวหมดแล้วครับ แถวๆ นี้เหลืองละ เหลืองอร่าม เริ่มเกี่ยวตั้งแต่กลางเดือนนะฮะ ไปถึงปลายเดือนนะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวจะเป็นช่วงที่แฮปปี้ที่สุดแล้วครับ ของโซนนี้ เอาเกี่ยวข้าวช่วยกัน ดำนาช่วยกันนะครับ เข้ากันอะ บ้านนี้เสร็จไปบ้านนั้นต่อ บ้านนี้ต่อ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรียกว่าทำนาเข้ากัน ข้าวไก่น้อยดำนี่มันจะสีดำอะ ข้าวก่ำนั่นนะครับ มันจะหอมกว่าข้าวเหลืองนะครับ โอ้โห งาม ถึงบ้านสมหวังแล้วนะครับ บ้านสุดท้ายก่อนเข้าเขตประเทศเวียดนาม บ้านน้อยๆ บ้านเล็กนะครับ โอ้ เลยเนาะนี่เนาะ
อันนี้จะเป็นคอกงัวเขาเจ้าเลี้ยงงัว
อ๋อ เลี้ยงงัว
เวลาที่ยังทันได้ละทุ่งนาจะมาไว้นี้
นี่นะฮะ เขตบ้านสมหวัง เพิ่นกำลังเฮ็ดเฮือนอยู่ บ้านสมหวังนะครับ บ้านสุดท้ายของ สปป.ลาวนะครับ บ้านสุดท้ายของ สปป.ลาว ก่อนจะเข้าประเทศเวียดนามนะครับ โอ้ แดดก็ร้อนร้อน มีแต่ FC บ่าวเซียงนะครับ
ไปบ้านเลยก็มี FC ก็ดีใจละมาเนาะ มีมารยาทเนอะ ต้องมีวิธีเอ็ด เอ็ด ลองทดสอบมันก่อน เอ็ดคือ
เอ็ดแนวเลอ
สมมุติว่าเอาขนมเอ็ดเลย
เอ็ดแนวเลอ
เอ็ดทีนี้
เออ
กดไลค์กดแชร์บ่าวเซียงเด้อ
แจกนี่ก่อน
ไอ้นี่ก่อน ขอบใจเด้ ขอบเจอ เอามา เออ ไอ้ที่เลือกก่อนจะเอา
เออ เดี๋ยวมันดีแพงนี่
ทางขับอีกก่อนนี่ มา ย่างมา ย่างมาเลย ย่างมา ย่างมา
มา งุน
เออ เอา เออ เอามา มา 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 เจ้า เจ้า เอา มา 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 มาลูก มา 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 พี่
ยกมือเลย ยกมือเลย
เออ จังซี่ได้ มา
เออ งุนก่อนใช่ไหม
มา มา
เออ ยกมือเลย
ยกมือทุ เออ ยินเสียงน้อยๆ ยังเฮ้ย ยังไม่ได้นะ มา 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 เอา มา ไป ไป เอา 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 เอา
ยัน
เออ ไปบอกหมู่มาไป บอกหมู่มา ไปจังได๋นะ
มา มาเอาขนมมาลูกมา มาเร็ว มาเร็วพี่ พี่ มาเอาพี่ มาเอากับลุงพี่ มา พี่
หลบเลยเนอะ
นี่ ถูกเขาแล้วเนอะ เขาเหอะแล้วเลย
มาลูกมานี่ มาเร็ว
เนอะ เนอะ เนอะ
เอ็ดเบิ้ง เอ็ดเบิ้ง
มาเร็ว เฮ้ย
นี่นายผมเนี่ย เขาอีก
โอ้ย เหี้ย ยังบ่เป็น ยังเฮ็ดเป็น
ไอ้คนบ้านนอกเนาะ
เออ เอา บ้านสมหวังนะครับ บ้านสุดท้ายของประเทศลาว ก่อนจะเข้าเขตแดนประเทศเวียดนามนะฮะ อยู่เขตล่องหมา ผู้สาวไปกันเลยเนาะ เอ็มกำลังตำฮูกเนาะ อันเฮือนผู้เลอ อันเฮือนอันน้องหล้านะ เฮือนหลังเลอ เฮือนน้องหล้านะ เฮือนน้องหล้านะ ที่เฮียนอยู่อัน มศ. ຊົນເຜົ່າວຽງໄຊນະ ແຕ່ວ່າເຮືອນຢູ່ເຕີນີ້. ເຮືອນນັ້ນບໍ່? <laughs> ເຈົ້າ.
ຫັ້ນລະເວີຍ.
ຫື? ຕ່ອຍໝາກຫອຍ.
ຕ່ອຍຫອຍ.
ໂອ້ ຫອຍນ້ອຍ. <laughs> ຫອຍນ້ອຍ ເອົາໄປອັນແກງເນາະ ເອັມເນາະ.
ເອີ ກິນນະ.
ມັນມີອັນໂຕມັນບໍ່?
ໂຕເຍີະນະ ໂຕນ້ອຍ.
ໂຕນ້ອຍເນາະ ພໍໄດ້ດູດ ພໍໄດ້ຈຸບ. <laughs> นี่นะฮะ นั่นนะ ด่านสมหวัง หมดแล้วครับ จบละ ນີ້ແຫຼະເຮືອນນ້ອງຫຼ້າເນຍ ແມ່ນແລ້ວນີ້ ນີ້ລະເຮືອນຫຼັງນີ້ລະ ເຮືອນນ້ອງຫຼ້າ.
ໂອ້ ໄປຂາຍຢູ່ຫວຽດເລີຍເນາະ.
ຂາຍຢູ່ຫວຽດ.
ເອົາ
ບ້ານຄົນຫຼາຍບໍ່ຢູ່ຫວຽດນະ? ຢູ່ລ່ອງໝາໄປນີ້ ເຮືອນຄົນຫຼາຍເນາະ. ໂອ້ ຂາຍຫວຽດ.
ຜັກນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະນີ້ປູກເອງເນາະ ແມ່ເນາະ. ປູກເອງແລ້ວເຂົາເຈົ້າຈະສົ່ງອອກຕ່າງປະເທດທຸກຄົນ.
ເວົ້າຄືເນາະ ຕ່າງປະເທດ.
ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຈະເປັນ ອັນນີ້ກໍມັດແບບນີ້ເນາະ ແລ້ວຈະໄປຂາຍຢູ່ຫວຽດເນາະ.
ຂາຍແດນ ເພາະວ່າຢູ່ເຂດແດນແລ້ວ ຢູ່ຊາຍແດນແລ້ວ.
ອັນໄປຮອດຂາຍຢູ່ພຸ້ນໄດ້ໜຶ່ງມັດໜຶ່ງປະມານຈັກພັນຊ່ຳນີ້ແມ່?
ມັດ 5,000 ເງິນຫວຽດເລີຍ.
5,000 ເງິນຫວຽດ ໂອ້ ກໍເປັນ
10,000 ເງິນເຮົາ 8,000 ໂອ້
4,000 ເງິນ
4,000 ເງິນເຮົາ.
5,000 ເງິນຫວຽດກໍຈະໄດ້ເງິນກີບຢູ່ປະມານ 6,000 ເງິນລາວ.
ເອີ 6,000 ເງິນລາວ
ເນາະ 6-7,000 ນີ້ແຫຼະ ປະມານນີ້ເນາະ ຈະເປັນມັດ 6-7,000 ເພາະວ່າເຮົາຈະເມືອຕະຫຼາດອັນທາງສົບເບົາກໍໃກ້ເນາະ.
ເອີ
ໃກ້. ອັນນີ້ກໍປູກຈາກທຳມະຊາດແຄມນ້ຳມາເລີຍ.
ອັນນີ້ມັນບໍ່ໄກລະ ມັນຄົນເອເດ້ ຄົນລ່ອງໝາໄປນີ້ເອເນາະ ຄົນຫຼາຍເດ້ ຄົນຫວຽດຫຼາຍເດ້.
ຂາຍຢູ່ຫວຽດນາມ.
ອັນນີ້ບ້ານນ້ອງຫຼ້າເດ້ ພໍ່ກັບແມ່ນ້ອງຫຼ້າ. ນ້ອງຫຼ້ານີ້ພໍ່ຢູ່ວຽງໄຊເນາະ ສະມາສອງເທື່ອ ພໍ່ຢູ່ວຽງໄຊສອງເທື່ອເນາະ ສຽງ ມາເດືອນ 10 ເອີຍ ມາເດືອນ 12 ເນາະ ຊາກຸລະບານເນາະ. ແມ່ນ. ລະບາດນີ້ກໍມາມື້ວານນີ້ມາກິນເຂົ້າຢູ່ຮ້ານອາຫານກັບພໍ່ເຮົາເນຍ ມາບຸກເຖິງຮອດເຮືອນເລີຍບາດນີ້ ເຮືອນນ້ອງຫຼ້າ <laughs> ບ້ານສົມຫວັງ. ພໍ່ກັບແມ່ນ້ອງຫຼ້າຢູ່ບ້ານສົມຫວັງ.
ບ້ານນີ້ບໍ່ຜິດຫວັງເດ້.
ເພາະວ່າມັນສົມຫວັງເນາະ.
ເອີ ສົມຫວັງຕະຫຼອດເລີຍ.
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່ເຮີ?
ເອີ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງສົມຫວັງໝົດ.
ເອີ ປານນັ້ນຫວາ.
ແມ່ນແຫຼະ.
<laughs> ເອົາ ບັດນີ້ເຮົາໄດ້ລາເອື້ອຍກັບອ້າຍເພິ່ນເມືອກ່ອນ
ເນາະ.
ດຽວຈະໄປຕໍ່ຂ້າງໜ້າ ດຽວຈະໄປດ່ານ เนี่ยฮะ 200 เมตรนี่แหละครับ ด่านสมหวัง ด่านที่มันไม่มีผิดหวังนะครับ
<laughs>
สมหวังแน่นอน
แล้วบ้านนี้กับบ้านที่ สมหวังหมด
สมหวังหมด
<laughs> บ้านสมหวัง
ด่านสมหวัง
แล้วด่านสมหวัง โอ้เวียดนามนี่นั่น
เวียดนามล่ะ
<laughs> โอ้เวียดนามอยู่ไกลแท้
นี่แหละครับ ด่านสมหวัง ด่านลับใน แขวงหัวพันนะฮะมาถึงแล้วนะครับ ได้เวลาเดินทางกลับนะครับ บ้านสมหวังบ้านสุดท้ายของประเทศลาวก่อนจะเข้าสู่เขตชายแดน ประเทศเวียดนามนะครับ สมหวังไม่มีผิดหวัง <laughs> ขวามือก็คือ น้ำหมานะครับ สายน้ำหมา โอ้ตั้งชื่อได้ดีเนาะตั้งชื่อบ้านสมหวังเหรอเสียง
แล้วว่าดีจบ
บ้านน้อยอ่ะ แต่ผู้คนอัธยาศัยดีได้เนาะเสียงเนาะ
ได้แล้ว
ที่สำคัญคือว่าเฮา ฮู้จักสาวบ้านสมหวังเนาะ สาวล่า น้องล่าแกเรียนไปเรียนอยู่มศ ชนเผ่าเวียงไซนะครับ
กี่มือกันเด้อพอเด้อ เจ้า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 กลับก่อน ได้แล้วได้แล้วเอาขอบใจขอบใจ บอกให้กินข้าวนำเด้อ
เจอมาสองครั้งเจอสองครั้งนะครับน้องล่าที่มศเวียงไซ แกบอกแกเป็นคนบ้านสมหวัง <laughs> ก็มันเลยมาถือโอกาสมายาม เฮือนแกเนาะ มายามพ่อยามแม่แกครับเอื้อยเสาเนาะ น้องไซล่าได้ขนมพร้อม ก็ เดินทาง กลับสบเบานะครับไม่ใช่กลับสบเบาไปสบเบา